สลิงผ้าใบมีตะขอหัวท้ายนะคะ ชุดนี้นะคะ ลูกค้าเอาไปลากของค่ะ จะมีตะขอสองปลายนะคะ เส้นนี้รับน้ำหนักได้สามตันนะคะสามตันหน้ากว้างจะอยู่ที่สามนิ้วปลายข้างล่างก็จะเป็นตะขอนะคะ ตะขอที่ใส่เข้ามาเนี่ยเป็นตะขอรุ่นใหม่นะคะ ตะขอรุ่นใหม่เนี่ยรูปร่างเขาจะแบนๆนะคะ เป็นตะขอขนาด สิบขีดแปด นะคะ รับน้ำหนักได้ สามจุดหนึ่งห้า ตันนะคะ สองตัวเลยค่ะ แล้วก็ตรงเส้นตัวสายนี่นะคะ สายเส้นนี้รับน้ำหนักได้ สาม ตัน หรือ สามพัน กิโลค่ะ หน้ากว้างอยู่ที่ สาม นิ้วนะคะ เป็นโพลีเอสเตอร์ค่ะ เหนียวค่ะ เหนียวแล้วก็ทนค่ะ ส่วนตะขอเป็นตะขอ สาม ตัน เป็นตะขอที่มี safety rack นะคะ ตัวสีเงินเนี่ยค่ะ safety rack เนี่ยทำหน้าที่ปกป้องป้องกันไม่ให้ตัวงานที่เรายกล้นเด้งออกจากตะขอนะคะ ตัว safety rack เขาก็จะทำหน้าที่ของเขา เวลาใช้ไปเนี่ยค่ะ มันตรวจสอบตรงน็อตตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าเขามีการคลายตัวหรือเปล่านะคะ ถ้าท่านใช้บ่อยๆนะคะ การที่เราดันเข้าไปตอนที่สวมชิ้นงานลงไปในตะขอนะคะ อาจจะทำให้น็อตตรงนี้คลายตัวได้นะคะ หมั่นตรวจสอบนะคะ ขันให้แน่นนะคะ จะได้ไม่หลุดไม่ร่วงหล่นหาย เพราะว่าตัวนี้ไม่สามารถที่จะซื้อใหม่ไปทดแทนได้นะคะ เขาจะมีพอดีของเขามาไม่ได้มีสำรองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก และถ้าท่านใช้ตะขอไปสักระยะหนึ่งนะคะ วิธีการตรวจสอบหลังจากที่เราตรวจสอบสภาพสลิงผ้าใบอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ตัวตะขอนี่ก็สังเกตได้โดยการที่ตะขอต้องไม่อ้าออกไม่ผิดรูปทรงนะคะ ถ้าไม่ผิดรูปทรงไม่อ้าออกนั่นคือเขาจะรับน้ำหนักได้เหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของ safety rack ตัวนี้นะคะ อันนี้ถ้าท่านทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ถ้าท่านไม่มี safety rack ตัวนี้จปไม่ให้ท่านทำงานนะคะ ก่อนที่จะไปรับงานตามโรงงานต่างๆ ที่เขามีจปตรวจสอบก็เช็คเครื่องไม้เครื่องมือของท่านให้พร้อมก่อนนะคะ ในส่วนของความยาวนะคะ ความยาวก็มีให้เลือกได้ตั้งแต่ หนึ่ง เมตรขึ้นไปถึง สามสิบ เมตรนะคะ จะเอาไปยกหรือเอาไปลากก็ลองดูนะคะว่าใช้ความยาวเท่าไหร่ หากสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์ข้างบนได้เลยนะคะ ชื่อเอ๊ะค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ